ตอนน่าจะกินอะไรนะครับจ๊กจ๊กเดี๋ยวรอแป๊บน,นึงนะครับ <Okay. S 1> ชามหมดครับส <Okay. S 1> วัสดีครับซีว่าไงเด็กๆ <c oughs> วันนี้ไปไหนมาคะ <c oughs> อลิซ วันนี้ไปไหนมาเอา่อเอ้าทำไมถึงไม่กินล่ะคะมันอืดจะเต็มถ้วยหมดแล้วเนี่ยกินหมดลรอคะอาสาวเสื้อลายกินหมดไหมคะไม่รู้ไม่รู้อ้ยไม่ร,มรู้ที่รู้ไม่หมดอ พูดเพราะๆนะคะนี่เราจะเอาลงโซเชียลเห็นทั้งโลกให้เขารู้ว่าคนไทยเป็นคนพูดเพราะอะไรครับไ,ไม่ครับพอแล้วอ่ะโอเคบ๊ายบายหน่อยบายน้องตาลน,น้ำคะอยู่ไหนอ๋อน้องน้ำตาลเหรอคะโอ้พูดผิดเนาะม,มาวันแรกเหรอคะร้อนไหมคะกว่าจะมาถึง ร้อนมากเลยใช่ไหมอ่าๆกลับไปก็ร้อนเหมือนเดิมพอละอค่ะจบแค่นี้ค่ะ